สวัสดีค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้จะพูดถึงฟังก์ชัน Smart One Click ค่ะ ฟังก์ชัน Smart One Click จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการส่งคำสั่งซื้อขาย ให้ใช้งานได้อย่างง่าย แล้วก็สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยสามารถใช้เมาส์คลิกเลือกปริมาณและราคาในการส่งคำสั่งซื้อขายค่ะ วิธีการใช้งานให้ผู้ใช้คลิกปุ่มเลือกที่เมนู S ค่ะ ที่ปรากฏทางด้านบนขวามือ จะปรากฏหน้าจอ Smart One Click ขึ้นมาค่ะ หากต้องการส่งคำสั่งซื้อขายให้คีย์ชื่อหลักทรัพย์ในช่องสต็อกค่ะ ส่วนเมนูด้านล่างนี้จะประกอบไปด้วยจำนวน volume ค่ะ ที่จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง หนึ่งแสน ค่ะ ลูกศรที่ชี้มาทางขวาจะเป็นการเพิ่ม volume ทีละ หนึ่งร้อย ค่ะ และเช่นกันค่ะ ลูกศรที่ชี้มาทางซ้ายจะเป็นการลด volume ทีละ หนึ่งร้อย ค่ะ ถ้าหากต้องการส่งคำสั่งซื้อให้คลิกที่คอลัมน์ Buy ค่ะ ในตำแหน่งราคาที่ต้องการจะซื้อ จะปรากฏหน้าจอ Order Confirm ขึ้นมาค่ะ ถ้าหากต้องการซื้อสามารถกดโอเคค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถกด Cancel ค่ะ ถ้าหากต้องการที่จะส่งคำสั่งขาย สามารถคลิกเลือกที่คอลัมน์ Sell ค่ะ เลือกในตำแหน่งราคาที่ต้องการ จะปรากฏหน้าจอ Order Confirm ขึ้นมาค่ะ ถ้าหากต้องการขายสามารถกดโอเคค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถกด Cancel ได้ค่ะ